ก็วันนี้ก็มาดูอีกหนึ่งปัญหาเล็กๆน้อยๆกับระบบคลัตช์นะครับ ชามคลัตช์ตัวนี้เป็นรอยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นร่อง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 ผ้าคลัตช์นะครับ เป็นร่องที่ผ้าคลัตช์มันวิ่งเข้าไปกระแทกกระแทกเวลาเราขี่รถเนี่ย แล้วมันกระชากล็อกไว้อยู่แล้วเรากำคลัตช์ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นร่องอย่างเงี้ย ผ้าคลัตช์มันก็จะล็อกค้างอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ยอมแยกออกจากกันนะครับมันทำให้คลัตช์ไม่จาก พอคลัตช์ไม่จากก็เข้าเกียร์ยากเข้าเกียร์ลำบากนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ เจียให้มันเรียบนะครับ ถ้าตรงรูตรงนี้มันยังไม่กว้างมาก มันยังไม่สึกเยอะ เราก็สามารถเจียแต่งได้ ถ้าเพิ่งเป็นใหม่ ๆ แต่ถ้า มันเจียมาหลายครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันอยู่อย่างนี้ นี่ถ้ารถมันวิ่งอยู่มันก็ล็อกกันไปอยู่อย่างนี้ แล้วเวลาเรากำคลัตช์มันต้องกดให้แยกผ้าคลัตช์ ตัวนี้ต้องแยกออกจากกันนะครับ ถ้ามันแยกออกจากกันไม่ได้ คลัตช์มันก็ไม่ค่อยจากทำให้ เข้าเกียร์ลำบากนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ